ขาหมูเยอรมันพี่น้องปาดคือเป็นจังซี่เนาะขาหมู อืม เละครับ
ชกไปขาหมูเกาหลี ไปเปื่อยจวดๆได้จ้า
ชกไป
ชกไปพี่น้องขาหมูตุ๋นจ้าพี่น้อง ขาหมูตุ๋นเกาหลีจ้า
ตุ๋นประมาณ แปดชั่วโมง
เอาเดตุ๋นแซ่บๆเลย น้ำจิ้ม
ไปเถอะไปเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า
บ่าวเดอีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องมาพี่น้องครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ชกไปพี่น้องขาหมูเกาหลีนะคะพี่น้อง
ขาหมูนะครับขาหมูเกาหลี
หรือว่า
ต้มไปเปื่อยพี่น้องครับ
ขาหมูตุ๋นเนาะ
เฮ้ยเปื่อย
แล้วเขาเอิ้นหยังก็พะโล้ขาหมูอืม
พะโล้ขาหมูบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้มเปื่อยให้อีหลีจนว่าแนมบ่ฮู้ว่า <laughs> อันนี้เป็นอันใด
ขาหมูพี่น้องขาหมูยักษ์
ต้มแต่ว่านพี่น้อง
มาค่ะ
บ่แม่นว่าเพิ่งมาปิดเด้ต้มแล้วก็ปิดไว้มื้อนี้ก็มาต้มต่อ
รับน้ำจิ้ม
อุ่นพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม
ถ้วยใหญ่ๆกระเทียมจ้ะ มาด้วยจ้ะพี่น้องหิวข้าวแห้งหลังเลิกงานคือเก่า
อืม พี่น้องมั้ง
ตอบคอมเมนต์ซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่า
เป็นแบบ
ก็จะตอบหลังเลิกงานจ้ะมาค่ะ อืม
อืม เนี่ย
บอกแซ่บแห้ง
จังซี่ เดี๋ยว
อืม
จังไดวะ
เอาของมาเนี่ย
เนาะ
อืม อืม
พี่น้อง ยังมีขนอยู่ อืม เนื้อขาวแห้ง
มีข้าวมา เดี๋ยวพอ
กินน้ำกัน
เพื่อนดี
ต้มไม่พัก อืม เปื่อยอยู่ แน่บ่รู้ว่าเป็นขาหมู <laughs> เกาหลีเขาเอิ้นว่าชอกไปเนาะ
อืม
พี่น้อง นี่เนื้อนะครับ อืม
ขาหมูตุ๋น หรือว่าพะโล้ขาหมู ลองดู โอ้ยกินยากเถอะ โอ้ย เด้อโอ้ย เฮ้ยสิได้กินง่ายป่ะเนาะอ่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม มันเขาจนสั่น
อืม
เปื่อยเลย
มาครับพี่น้อง ครับจำเหมือนกัน มาเปื่อยเลย
อืม กระเทียม
ต้มประมาณสามชั่วโมงเนี่ย ต้มตั้งว่านล่ะ ว่านต้มสองชั่วโมงแล้วครับ มื้อนี้มาต้มอีกชั่วโมงนึงนะครับ จนแบบเปื่อยแบบ <laughs> แทบบ่รู้ว่าเป็นขาหมูเลย แบบกระดูกนี่แยกจากกันเลยชึบ อืม เนี่ย เนี่ย เข้าถ้วยเดียวกัน
อืม มันจนสั่นอีเด้อ อืม
อืม พี่น้อง
เปื่อยจนว่า
อืม
หลุดออก
ไปเลย บ่เปื่อยแล้ว
อืม
อืม
อืม กินไม่สุภาพขอโทษด้วยเด้อพี่น้อง
อืม มันบ้านพี่น้องเนาะ
แซ่บอีหลี แซ่บ
ที่กิน
อืม
น้ำจิ้มเผ็ด อืม พี่น้อง โอ้
อร่อยครับ
เนี่ย เยี่ยม
ขาว่าจะร่างเป็นขา แต่เผอิญเปื่อยเกิน
เปื่อยเกิน
คลิปหน้า
แซ่บคือเขา
เนาะแซ่บเลย แซ่บว่าพี่หลัง
มันที่จะดี เปื่อยแห้งเปื่อยดี อืม
กระเทียม อืม
เป็นพะโล้แล้ว พะโล้ขาหมู อืม น้ำ หนัง
อืม
เปื่อย อืม ต้มเดือดเปื่อยครับอีกเลย อืมกระเทียมเผ็ดครับ
อืม
กระเทียมขึ้นดังเลย
ฮอต
อืม
มาหอดเร็วกระเทียม
อืม
มันคือเกาหลีกิน
อืม เบ็ดใส่ถุงมือเนาะอืม ช้อนตก จริงมันต้องใส่ถุงมือ
ไม่เป็นไร
ก้อยมันปะ
อืม
ปาด คนครึ่ง พี่น้องมัน
อืม
ทีเลย อุ้ยเผ็ดกระเทียม อืม
ละลายในปากว่ะ น้ำจิ้มเอาไว้ค่ะ อันนี้ได้ได้หน่อย อืม อืม
อืม
คลิปนี้อาจจะมุ่มม่ามจังหน่อยเด้อพี่น้อง พอมันแซ่บ
บ่ได้ใส่ถุงมือ จะใส่ถุงมือคือเกาหลีโพด
อืม
บ่คืออีสาน <laughs> อะไรในปาก
อืม อืม
จิ้มใจ เนี่ย พี่น้องคำเนี่ย กระโหลก
อืม
เนี่ย มา อืม
อันนี้อะไรคะ อืมผักชี
โอเค ปาด
เบิดเลย
สุดยอดเลย
เนาะ มันต้มไหมเนาะ
ที่บ่สองโลเนี่ย
อ่ะไม่รู้
ซื้อร้านไทยนะครับพี่น้องในเกาหลี
อืม
มีขาย บ่เคยซื้อจักเทื่อ
เห็นไหมคนอื่นเขากิน
อืมลองสั่งมึงเออมีขายกันราคาบ่ปานใดพี่น้อง บ่ถึงสามร้อยเนาะขาหนึ่ง
อืม
มึงคำนี้
จิ้ม
กินไป <laughs> สาวก้อยกินได้ว่าหลายเนาะ มึงพี่น้องคำนี้ กินยังไงล่ะคำนี้
อืม
อ่า เข้าปากเลยวะ สามสองหนึ่ง
เอาเลยนุ่ม
ไป อืม
ๆละลายในปาก อืมกระเทียมจ้ะ
พริกไทย อืมติดปาก
ไปสู้ เป็นหยัง ว่า
อืม
จับขานี่แหนดิ
ออกไป
นี่ เลี่ยเลย เอาแล้ว
ที่ชูมันเหนียวพี่น้อง
ขาหมูกันเหนียว
ขาหมูมันเหนียวอ่ะ
อ่ะ อืมอันนี้มันก็ไม่จ้ะ เนี่ยเนี่ยพ่ออืม
อืมดูเลยกระดูกมัน ไขความ
ไขมัน
เอาก้อยอิ่มเลย
อืม อืม
อืมเนื้อมันด้วน หนังสาวก้อยจัดการมาละ
อืม
อืม
ขนมที่เฮ็ดไว้เขาเจ้ามาเอาเมื่อใดพ่อ หลายๆอยู่
ไม่เอาแล้วมั้งเอาไปแล้ว
จ้ะ
อืม
อืม พอเองเนาะ
อืม
โอ้อิ่มมาก กินผักชีก่อน
อืม
อ่ะ
อืม
อืม อืมน้องเลอะไปหมดเลยจ้ะอืม
เหนียวเนาะ อืมข้าวแง่มาแต่
อืม
เตรียมยัง
อืม แซ่บ
บ้านมาแต่ข้าวไว้
อืมไหน
อืมอัน
นี่ไงพ่อไม่เอา
อันนี้ก็เหลือหนึ่ง
เดี๋ยว พ่อแล้วเขาบ่ไหวแล้ว เมนูนี้อีกจะอีกตัวนึง อืม เอากินกับเที่ยงหมดเลยจ้ะ
อืม
ปื๊ดเก่งฮะ ปื๊ด
เผ็ด เครื่อง
อืม ดูนิ้วพร้อมจ้ะพี่น้อง แซ่บปื๊ดขาหมู เบิดเสย
อืม
เล่มกัน หมดแล้ว
ดังกินแต่กระดูก
พ่อกินเนื้อ
อืม
เออเขากินกระดูก
อืม แซ่บเปรี้ยว แต่ว่าอีกโดนค่อยพอกัน
เมนูนี้
กินดูก็เบื่อ
ว้าว
อืม
กินกับอันใดกุ้ง
อืม
กุ้งสดเอาเท่
น้ำจิ้มเหลือเติม
อืม เออกินกับอย่างอื่นอยู่แล้ว เอาละพี่น้อง
เขาบ่มา
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ
เหลืออยู่หน่อยหนึงพี่น้อง แข็งปวด
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ